จงหลงจงรักหัวปักหัวปั๊มเด้อ
อ๋อแค่นี้ก็พอแล้วมั้งอย่ามากไปกว่านี้เลย
เอาเหรอ
ได้
แต่ว่ากว่านี้เลยเหรอ
ใช่
อะไร หัวเราะอะไร
ไม่มีอะไร
แล้วสรุปเผินรถเป็นยัง
ยังไม่ได้หัดเลย ยังไม่ได้หัดเลยครับ
ต้องหัดได้แล้วนะ
โอเค
จริงควรต้องหัดได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหัด
เดี๋ยววันนี้ก็ได้เดี๋ยววันนี้เราไปขับรถไปกินนะแต่วันนี้มันเหมือนฝึก step มากกว่าเวลาเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย
ได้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  เออ
กลัวขับไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิมันไม่ค่อยได้ขับแบบ เท่าไหร่อะเดี๋ยวนี้
ก็เดี๋ยวฝึกเอาไม่เป็นไรหรอก ค่อยๆค่อย
ค่อยๆค่อย
ๆไม่ต้องมารอ
นี่แหละ สำหรับกูนะ
แล้วก็เป็นไงบ้าง
ของมึงอ่ะถ้ามึงจะใช้พี่เฉินสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวมี ของเนิร์ดอีกคันหนึ่งเฮีย
อ๋อโอเคคือทำเป็นแบบเดียวกันหมดเลยใช่ปะ
ยังไม่ได้ทำ ไม่ไม่เฮียปรับหลายสูตรของผมให้มันติดเบรก S มาด้วยเพราะผมใช้เบรก S ด้วยไงเอ้ยเบรกมือ
เออพี่ใช้เบรกพี่ใช้เบรกอ๋อเหรอเบรกมือเหรอ
ผมใช้เบรกมือด้วยเป็นบางจังหวะ
อ๋อเออเพราะพี่ไม่ค่อยใช้เบรกมือ
ความแน่ใจ
พี่เฉินไปลองคันนี้ยังอ่ะ
แต่
ไม่เป็นไรเอาเซตที่แบบเอกมังกรใช้ได้เลยราคาไหนครับ
คันนี้
เนี่ยนะคันนี้
so good perfect สุด
จริงเหรอไหนขอลองหน่อยดิ
ถูกใจโจ๊กโคตรโคตร
แรงมาก
เลี้ยวก็ดี
เหรอ
ต้องลองอ่ะ
ไปมังกรขึ้นมาไปปะ บอกพี่โก้เดี๋ยวมานะพุดดิ้งไปบอกให้หน่อย
ได้ค่ะ
ตอนนี้มันอยู่ที่ใครถนัดแล้วเฮียว่ามันถนัดกันแบบไหน
ชินมือแบบไหนใช่ปะ
ใช่ใช่ ของผมถ้าสมมุติว่าเป็นโค้งใหญ่ผมจะใช้เบรกมือด้วยไง
เพราะพี่ชอบคันเองไว้มังกรเมื่อกี้
คันเมื่อกี้นะ
เออเออที่ขับแม่งโอเคเลย
เดี๋ยวคันส่วนคันในเนิร์ดอะคิดแล้วว่าเอาแบบผมแต่ว่าลดเบรกมือลงเพิ่มเบรก S ขึ้น
เร็วอยู่นะ
ก็ได้อยู่เฮีย
นั่งพุ่งดิ โอ้ยแล้วประมูลมาแม่งจะจูนเร็วขนาดไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
รถประมูลจูนได้ด้วยเหรอเฮีย
ไม่ชัวร์ไง แต่รู้สึกว่ามันน่าจะจูนได้ปะทุกคันอะรถทุกคันมันจูนได้อยู่แล้วอะ
อืม แต่ผมบอกเอ้ยแต่ได้ยินมาว่ารถ mod จูนไม่ได้แต่ต้องดูอีกทีอะเฮียว่ารถประมูลเข้ามาเป็นมอดหรือเปล่า
อ๋อเหรอ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอเค ถ้าเป็นมอดอะไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เป็นมอดไม่ได้
ที่กระตุกจังวะ
แต่ผมว่าขึ้นชื่อว่ารถประมูลแม่งไม่ต้องจูนแม่งก็ปีศาจอยู่แล้วมั้ง
เออโหดอะ โหรถนี้ขายยากันมันมือเลย เออโจ๊กเร็วดีว่ะแต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไม่ค่อย
ใช่ไหมคันนี้แม่งโคตร
เร็วแต่เลี้ยวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปะ
ไม่แต่มันก็บังคับได้แต่คือแบบจี๊ดจ๊าดมาก
เป็นไงโจ๊ก
เออเร็วดี
โอเคแล้วเหรอ
คันนี้ perfect ผมพอใจคันนี้ห้ามยุ่งห้ามแต่งห้ามจูนห้ามอะไรแล้ว
โอเค งั้นก็โอเคตามนั้น
เออโจ๊กแล้วลืมบอกเลยแต่งรถเหมือนเปรมเลย
ก้าน เลขอะไร
อ่าใช่เหรอ
เหลือง
ก้านเลข
ใช่
ไม่แต่ผมของผมสวยกว่า
เลข 102 ครับพี่
พกไปเลย
บ้าไอ้เปรมแต่งแบบเดียวมึงเลย
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
แล้วมีของพี่สาวพี่
เหลือของเนิร์ด เหลือของเนิร์ดอีกคันหนึ่ง
เลข 102 ครับ
ลองแต่งคันเนิร์ดหน่อยก้าน
เป็นไงพี่โทนี่แรงไหม
เนี่ยพี่โทนี่ลองไปขับคันโจ๊กยังอ่ะ
เดี๋ยวเขาลองกันดิคันนี้เหรอเร็วเหรอ
คันโจ๊กลองแล้วไม่
แรง
ลองหน่อย
ว้าวเท่า
เราดู
ไม่ว้าวเท่า
โคตรเร็วเดี๋ยว
ไม่ว้าวเท่าคันเนิร์ดอยู่เหมือนกัน
ก่อนไปลองเปล่า
ที่ว่าของก้านของเฟรมยังสู้คันโจ๊กได้อะมันดีไม่พอ
ไปเฮีย
แรงว่าพี่โทนี่ตะกี้
โอ้รถโคตรดิฟเลยเฮีย รถแม่งดิฟว่ะ
ดิฟดิฟในทางที่ดีหรือในทางที่ชั่ว
ก็เลี้ยวมันก็เลี้ยวเลี้ยวแบบมันไอเนี่ยมันดิฟอะ อุ้ยเฮีย มันดิฟอะ
อ๋อหมายถึงคือหันหัวรถไว
ไม่ไม่ไม่เลี้ยวแล้วมันรถสะบัด
อ่ะฮะ
เอ้ยแต่เวลาเข้าโค้งเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเข้าโค้งเห็นปะล้อมันสะบัด นี่เบรก S นะ
อ๋อครับ
เอ้ยแต่เข้าโค้งก็ได้อยู่แต่มันไม่ได้แบบว่า คล่องแคล่วเหมือน R2 อะไร
ผมว่า R32อ่ะสมดุลสุดแล้ว
ใช่
เห็นคันนี้แล้วนึกถึงเจตเตอร์คันของลิกเลยอ่ะ
เร็วดีกว่านะ
อือฮึ โหถ้าได้คันเจตเตอร์ลิกมาจูนนะผมบอกเลย
อ่ะเราขับดูขับเลย Oh yeah, show me the way อุ้ย ใครวะ ทำไมบราซิลมาพิมพ์อะไรช่องผมเยอะแยะเลยวะ ไอ้ยังไม่คนบราซิลมาพิมพ์ช่องเราเต็มเลยวะเขาดู
นิดนึง
ใช่ไหมแอบเลี้ยวยากนิดนึงนะ
นิดนึง
ล้อมันไหลอ่ะเดี๋ยวล้อมสะบัด ทำไมคนบราซิลมาพิมพ์ช่องเราเต็มแล้วเขาดูคืออะไรวะ
เบรกแบบกระทันหันไม่ทันด้วย
อ๋อตารางอันดับเราไปอันดับหนึ่งมันอยู่อันดับสอง อ๋อผมว่าแล้วว่าทำไมเขาถึงไอ้นี่มาพิมพ์ช่องเรา เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มันแข่งทั่วโลกเลยนี่หว่ามันไม่ใช่แค่ในไทยนี่หว่า ไอ้บราซิลไม่รู้จักแก๊งดูอยู่ไงควาย
ต้องเบรกเผื่อนิดนึงอะเฮียคันเนี้ยกระทันหันแบบ จึกเลยไม่ทัน
เออจึกไม่ทัน
รู้สึกเลี้ยวยากกว่าเดิม
ไอ้หรอ
โอ้ย
ได้เหรอปรับแล้วเหรอ
พกตัง
เฮ้ยทำน้องหัว
พกตังเยอะนะ
ปรับแล้วเหรอปรับแล้วเหรอ เฮ้ยพี่
แทงหน่อยแล้วไม่ตายสอง
พระเจ้ามันเอาเงินไป 2,000อ่ะ
โอ้ยเซนตาย จ้า
ตาย
เบนขอลุกหน่อยน้องชาย
สัตว์ไม่ใช่มีด
ได้พี่ชาย
ไม่ตายอ่ะ
ตาย
อุ้ยเงินหาย
เฮียเฮียมานี่เฮีย
ว่าไง โอ้โห ขอมาเหรอ
เออของมัน
สวัสดีค่ะเฮียเฉิน
สวัสดีครับคุณอลิส
ไม่รู้ไม่รู้
คุณอลิสสวัสดีครับ
แต่ว่ารถไหนจูนแล้วขอรอดิ
อะไรเนี่ยนะไปหาพี่แจ็คมาเลย
ไอ้หลงได้ไปไปกูเลยหลงมาเลยกันเลยไปเลย
สวัสดีค่ะคุณโทนี่
สวัสดีครับไอ้พี่ขอเรื่องหน่อยได้ไหม
ที่ออกตัวโคตรแรงเลย โคตรพุ่งเลยว่ะ แต่ดูแล้วมันขับยากๆป่ะวะไอ้เหี้ย
มึงลองดูมึงลองเอง กูเรียกออกมา ไอ้เชี่ยพระเจ้ามันโง่
ทำไมอ่ะ ทำไมวะ
<laughs> เออหลงว่าไงเออ
โอเฮีย มันพูดมันบอกว่าคุยกันดีๆ บอก
อะไรนะ เราบอกว่าไงนะ อะไรนะโทนี่ว่าไงนะ โทนี่เหรอ เวลาเร็วว่าหลง
เร็วอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้เร็วยากนะ
มึงลองเวลาเลี้ยวเว้ย
มันบอกว่า
เราว่าไง
ไม่เว้ยความเร็วมันขึ้นมันต้องเบรกระยะ
มันคุยกันดีๆมันบอ
บอกว่าอะไรนะ
เบรกไวกว่าเดิม
กว่า มันบอกว่า9 ล้านอ่ะจะ9 ล้านอ่ะจะเอาคืนหรือจะรีตัว
โอ้ยเฮียเบรกโคตรยากเลยสัตว์ ไอ้เฮียเบรกมันไม่หนึบเลยอ่ะปกติเบรก
เจอ เจอเจอโอ้
มันจะหนึบแล้วเลี้ยวไปเลยนะ
อะไรนะหลง อะไรนะพูดว่าไงนะ
เบรกยากที่ผ่านเลย
เออเบรกยากจริง กูบอกก่อนเลยว่าประมูลนี้มึงอาจจะต้องเซ็งนะเว้ยเพื่อนกูมี9 ล้านในหลง เชี่ย
9 ล้านเหรอ
เออกูมี9 ล้าน
เอาเลยครับเอาไปให้หมดเลย9 ล้าน
<laughs> กูรอเล่นกูรอเล่น กูปล่อยเยี่ยเจ้ามามันบอกกูว่าจะเอาคืนหรือไม่ใช่มันรีตัว
เอา สัตว์
ไอ้เหี้ยมันแทงกูไอ้สัตว์แล้วเจ้าปล้นตามกูไอ้เหี้ย
ไอ้ที่มันแรงว่ะแต่มันกูว่ายังไม่ชินรถมากกว่า
เฮ้ยคนดูกดใบ cover มารัวๆปั๊บแต้มมาดิ ใครมีใบ cover ใครมีเป็นล้านล้าน coin กดใบไอ้ใบไม้นำโชคไปผมหน่อยดิ ขอใบไม้มา มึงไม่เคยใบไม้รัวๆใช่ป่ะไอ้บาซิล มึงดูนี่ มึงดูพลังช่องกู โคตรเร็วนะแรงชิบหายเลยเฮีย
เออแรงจริงแต่เบรกไม่ค่อยอยู่
เป็นไงมึงเจอช่องกูกด
ต้องย้ำเบรกอ่ะ
fan ticket กันรัวๆอึ้งแดกไอ้เดี๋ยวมึง
อุ้ยเฮียติดต้นไม้
โอ้โหเหี้ย มันต้องมีคันหนึ่งคันอีกแต่ละคันโม้เหมือนกันบางคันก็จะเอาเน้นแรงบางคันเน้นเลี้ยวอะไรเงี้ย
ขอโทษครับ
เนี่ยมันต้องรอใครเนิร์ดก็รออีกคันหนึ่ง
อันนี้คือหานี่อยู่เหรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ทุกคนมันเอายังกำลังปรับกันอยู่นี่ก็ชวนไปอากินะเนี่ยเราเซ็ตกันอยู่
เอาจริงๆนะ
แต่งเสร็จว่าจะไปอากินะกัน
ผมว่าพี่พาหนีผิดคันนะ ผมว่าพี่พาหนีผิดคันเอาจริงนะ
กูไม่เกี่ยว
แต่ยังไม่ได้ อ๋อ ก้าน ก้าน
หลบเลยจะโจทย์ บับ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน
ก็ลงมาดิ
ดีดี คือจะ เริ่มมึนแล้วตอน
เฮ้ยเฮียเอาคันนี้ไปลองก่อนดิ
คันไหนหรือเปล่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะการ
อาคันหนู
อ้าว
คือรถของ
เฮียเอา
อ้าว
เฮียเอาคันนั้นไปลองก่อนดิ
นี่ไงจบนะจบนะอ้าวจบนะเข้าแก๊ปจบนะเข้าแก๊ป
จบดิจบดิมันก๊อปมันก๊อต
โอ้เฮียโกงหาย
แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวทีเดียวฉีกหนีตำรวจ
มาดิมา
มันก็จะดีไปอีกแบบอะไรเงี้ย
อ้าวไม่โดนไม่โดน มีโดน
คันไหน
อุเชี่ย
มันปรับได้อะไร
ใช่ความชอบแต่ละคนมันไม่แตกต่างกันนะ ถนัดทางไหนมากกว่าถนัดทางไหน
9 ล้านใช่ไหมได้เลย
ถนัดทางตรงถนัดทางเลี้ยวทางซอกซอย ใช่
ไอ้เหี้ยหนึ่งมือของกู
ถ้าจะเอาไว้ลาก
เฮ้ยหนึ่งมือของพี่เอาขึ้นมา
ไม่ไอ้9 ล้านผมเอา